สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านสมภพข้าวต้มปลา หรือว่าโจ๊กหน้าเก๋งนะครับ ที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับ ผมก็เลยอยากลองมาทานดูบ้างว่าร้านนี้ทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้นะครับไปเดี๋ยวลองไปทานกันดูดีกว่าครับ เมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นเมนูทะเลรวมทุกอย่าง ส่วนเมนูที่ทางร้านแนะนำมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูทะเลผัดไข่ ที่นี่มีบริการน้ำชาให้นะครับ เต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ ชามนี้เป็นข้าวต้มรวมทะเลนะครับ อันดับแรกเลยของโปรดก่อน หอยนางรม อืม อืม ปลาหมึกเลย ปลาหมึกไหม อันนี้เนื้อปลาครับเนื้อปลา เอา ส่วนน้ำซุปข้าวต้มนะครับนี่ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงอะไรเลยกินแบบอย่างนี้เลยสดๆร้อนๆหวานเครื่องปรุงแล้วก็มีกลิ่นขิงนิดๆให้เขาใส่ขิงมาด้วย อีกเมนูหนึ่งครับ เป็นทะเลผัดไข่ราดข้าว แล้วก็มีโรยด้วยกระเทียมนี่ก็จะมีปลาหมึกมีกุ้งก็มีเนื้อปลานี่ไม่เคยกินเหมือนกันไม่รู้รสชาติเป็นยังไงแต่ต้องลองดูเขาบอกเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้าน อันดับแรกเลยขอปลาหมึก นี่มีน้ำซุปด้วย อร่อย อร่อยนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดติดตามกดใจนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ